เออพี่ครับถ้าเช่นเราจะยูเทิร์นเนี่ยเราควรจะชิดฝั่งไหนดีจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีหรือเราควรจะ รอรถเขายูเทิร์นแล้วยูเทิร์นไปตามรถยนต์เลยดีครับดังนั้นวิธีง่ายๆที่ผมจะทำคือผมจะอยู่พยายามอยู่เลนนี้แหละคือเลนชิดขวาเนี่ย แล้วก็อยู่ด้านหน้ารถยนต์ ถ้าหากเราอยู่ด้านหลังรถยนต์เนี่ยเราก็ควรจะอยู่ชิดขวาด้วยเช่นกันแล้วก็อยู่ตรงเลนตรงช่วงที่ผมอยู่เนี่ยมันจะปลอดภัยต่อการยูเทิร์นมาก เพราะถ้าเราอยู่ตรงกลาง แล้วเรายูเทิร์นเลยบางทีมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงริมเนี้ยบางคันอ่ะเขาอะตรง โอกาสที่จะชนกันอีกถ้าหากเราอยู่เลนตรงนู้น แล้ว เขาอ่ะ เขาตรงแต่เราจะเลี้ยวยูเทิร์นหรือเราจะรอคันหลังเนี่ยให้ยูเทิร์นตามเราเนี่ยมันยากมากดังนั้นเราไม่ควรที่จะไปรอปัจจัยอะไรภายนอกอ่ะสิ่งที่สำคัญคือปัจจัยภายในเนี่ยสำคัญกว่าอ่าพอเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะยูเทิร์นได้ง่ายละ ฟุบง่ายเลยแค่นี้ชิวๆ